จังหวัดตากนะคะ จัดพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพและสรงน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประจำปี 2568 ค่ะ ที่บริเวณมณฑลพิธีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองตากจังหวัดตาก นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยพสกนิกรทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพและสรงน้ำสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประจำปี 2568 เริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดตาก จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายเครื่องสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและถวายพวงมาลัย ต่อด้วยพิธีบวงสรวงแบบพิธีพราหมณ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ประธานในพิธีกล่าวสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพและถวายเครื่องสักการะแบบจีน จากสมาคมพ่อค้าจังหวัดตาก หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตากและผู้เข้าร่วมพิธีสรงน้ำพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นอันเสร็จพิธี
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ปีขาน โดยจังหวัดตากได้จัดพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพและสรงน้ำสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ได้กอบกู้เอกราชจากพม่าภายหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูประเทศในด้านต่างๆ ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติหลังสงคราม รวมถึงทรงส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม วรรณกรรม และการศึกษาอีกด้วยครับ